ตอนนี้อยู่ที่เซ็นทรานะคะ แล้วเราก็เห็นตัวกระรอกหางแดงค่ะ เขาน้องนิ่งๆอยู่เห็นไหมคะ ซึ่งเจ้าหน้าที่เขาบอกนะคะว่าเจ้าหน้าที่โรงแรมเขาบอกเขามีกระรอกหางแดงที่นี่เนาะ ที่บ้านเพยมีกระรอก3ตัวนะ แต่มีแต่สีขาวสีเทาแล้วก็สีน้ำตาล แต่ไม่มีกระรอกหางแดงนะคะ Yeah, three of them. มี3ตัว โอเค โอเค ไปแล้วไปแล้ว เห็นไหมนั่นกระโดดกระโดดอยู่นั่นกระโดดกระโดดโชว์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 โอ้เห็นไหมคะสีแดง เนี่ยหางน้องสีแดงจริงด้วย เห็นไหมทุกคน ครั้งแรกที่เห็นนะเนี่ย โอเค you can take a photo. ไปแล้ว มี3ตัวไม่รู้ไปไหนแล้ว มีก้อน เดี๋ยว โอ้เห็นไหมคะ สวยจัง ว้าว good luck. <laughs> You can take a photo?
Yeah.
โอเค โอ้ไปแล้วขึ้นไปบนต้นมะพร้าวแล้วทุกคน เห็นไหมสงสัยจะหิวอะออกมาหาอาหารแน่เลย ว้าว น่ารักจังเลยอะไม่ค่อยเจอนะ หาเจอยาก โอเค